เดี๋ยววันนี้นะครับนี่จะทำการปลูกไม้นะครับ สักหนึ่งต้นนะเอาต้นเล็กก่อนแล้วกันนะ ต้นใหญ่ทำไม่ไหวนะครับนี่จะปลูกเป็นรากโยงแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเหมือนเดิมมาดูกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครดูคลิปประจำนะก็จะเห็นนะครับว่าวิธีการทำนะเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับในการปลูกไม้นะครับ
ก็เริ่มจากนะครับหากระถางมาก่อนนะ แล้วก็เอาอะไรไปอุดรูนะครับ แล้วก็ถึงเวลาเราก็เติมดิน เติมออสโมโคสเติมฟูโรดานลงไปนะครับแค่นั้นเองนะหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการนะครับ กดดินให้แน่นนะครับ ด้วยการเติมน้ำนะ หลังจากนั้นเราก็เอาไม้มาวางเลยนะครับ แต่ต้นนี้ผมไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะ นอกจากแค่เอาไม้วางแล้วก็กลบดินนะครับ
แล้วก็นี่นะครับหลังจากที่ทำการปลูกเสร็จนะครับ แล้วก็รดน้ำเลยนะครับ ถ้าเกิดเห็นสภาพแวดล้อมผมใช่ไหมครับนี่คือมันไม่มีโรงเรือนไม่มีอะไรบังเลยนะครับ มันมีแค่ต้นไม้และก็แดดเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกท่านนะครับ วางเอาไว้นะจนรากเป็นสีเขียวนะครับ คือรากบริเวณข้างล่างนะครับ เป็นสีเขียวเนี่ยทุกท่านเอามาปลูกนะครับ แล้วก็กลบดินมิดแบบผมนะ แนะนำว่าให้กลบดินมิดนะครับ ห้ามทำแบบนั้นนะ แบบนั้นนะคือตอนแรกผมก็กลบดินมิด ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปผมอะคือตอนแรกมันก็ปลูกเหมือนต้นข้างหลังอะคือเหมือนต้นนี้เลยนะ ตอนแรกปลูกแบบนี้ แล้วก็พอปลูกไปแล้วประมาณ 2 เดือนนะครับ ผมค่อยเปิดออกมาเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดสังเกตนะครับรากมันจะไม่เน่าไม่เสียนะ แต่ถ้าเกิดตอนที่ปลูกนะครับ ทุกท่านกลบดินแค่เท่านี้นะครับ ก็ระวังเอาไว้นะครับว่ามันจะโดนแดดเผา หรือรากจะไหม้หรือรากจะเน่าได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดวิธีการที่แนะนำแล้วง่ายที่สุดนะครับ ก็คือปลูกแล้วนะให้เป็นแบบนี้นะครับ ไม้นะส่วนใหญ่มันก็จะไม่เน่าไม่เสียไม่ตายรากไม่ขาดรากไม่เน่า คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมันเลยนะครับ แล้วหลังจากนี้นะเราก็สามารถนะครับรดน้ำได้ทุกวันเลย แล้วก็รอนะครับรอมันแค่แตกใบใหม่นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นต้นแม่นะครับคิงคองผสมเต่านินจานะครับ ซึ่งผมก็ทำการเลาะกิ่งข้างในไปหมดแล้วนะ ให้มันสะอาดสะอาดเล็กน้อยนะครับเนี่ยคือกิ่งข้างในจะเริ่มเหลือไม่เยอะแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับคือพร้อมปลูกนะครับ แล้วก็พร้อมฟื้น พร้อมโตต่อนะครับ เดี๋ยวรอสิ้นปีนะ ตัวนี้ก็จะเขี่ยฝักนะครับนี่ให้เป็นแบบนี้เลยนะ ก็วันนี้นะครับเป็นการปลูกไม้นะครับ กระถางปูนนะ สวยๆสักหนึ่งต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะอาจจะทำต้นข้างหลังนะครับ